สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับ เราอยู่กับเจ้าเจเรซซิ่งครับ ที่เทศบาลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ บ้าน ว่าหมู่เก้าครับผม กับแปลงโคกหนองนาสามไร่แปลงสุดท้ายของ เทศบาลหนองเต็งงานพัฒนาชุมชนครับ ของปีหกสี่งบปีหกสี่ครับ แต่งบปีหกห้ามาแล้วครับ เราก็เลยอ่ะ ให้เพื่อนมาชมการทำงานของเจ้า โกเบลโก เอส เค สองร้อยแล้วกันครับต้องให้ดู การขุดเจาะแล้วกัน คลิปนี้ก็จะให้ดูกันเต็มๆครับ ไม่มีเสียงภาคภาษาไทยรบกวนครับผมเนาะ ให้ดูรถขุดกัน ยาวๆไปเลยครับผม นั่งในร่มครับเลย อยากถ่ายอีกสักคลิปหนึ่งครับ ให้เพื่อนๆได้ชมครับเผื่อท่านใดที่ ชื่นชอบชื่นชม เรื่องการดูรถขุดครับเนาะ ให้ดูรถขุดความคล่องตัวความเร็วครับเปรียบเทียบดูครับ เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม เนี่ย control แบบ คล่องตัวมากๆครับ โดยฝีมือเจ้าเจดเรซซิ่งครับ กับงานโคกหนองนาหรือเจดมือไวของเรา เรานั่งในร่มครับ เนาะไม่ว่ากันครับมันร้อนจัดครับผม ให้ดูกันครับผมเนาะ ให้ดูรถขุดกัน นี่ฮะ เอฟ ซี คุณตาครับยืนตากแดดแล้วครับผมนี่ฮะ เอฟ ซี คุณตาสามคลิปแล้วยังอยู่ที่เดิมครับ ชอบรถขุดครับบอกครับชอบดูชอบดู ก็มีกำลังใจว่างั้นเจดว่ามีกำลังใจ เอฟ ซี หนึ่งท่านครับ มาดูรถขุดให้พวกเรา อาจจะเห็นมุมนี้นะไม่เห็นการฉุดเจาะด้านล่างครับเห็นแต่มุมด้านบนครับการโยนดินแล้วก็ เห็นรถด้านนี้เนาะไม่ว่ากันนะครับผม ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วครับอยากอยากมีคลิปครับ <laughs> มังงุยข้างแน่บัด แต่นั้นมันร้อน <laughs> มองข้างแน่มองข้างแน่ เรียกกันเด้า เรียกคุณตาสองท่านครับไปมานั่งในร่มครับ อยากดูไม่โคแต่ไปอยู่ตากแดดครับผม ปีนี้รถค่ายรถขุดหลายๆค่ายครับ ทำโปรโมชั่นแข่งกันครับแล้วก็ รถขุดหลายๆค่ายนี่คือลดราคาดั้มราคาลงมาครับได้ข่าวว่ารุ่นนี้ก็ ทำราคาลงมาแล้วก็ดอกเบี้ยลงมาอีกครับเพื่อแข่งกับรถจีนครับเนาะ ถึงกระนั้นครับถือว่ารถทำราคาแข่งกันแต่ไม่มีรถจะขายครับผมเนาะถึงกระนั้นครับ อย่างซานนี่ครับไม่ถึงสามล้านครับผมโอ้โหเนาะ รุ่นสองร้อย ซีเนี่ยไม่ถึงสามล้านครับไม่รู้ว่าสองร้อยอะไรที่อย่างนะครับแต่ว่ารุ่นสองร้อยครับที่ผมเข้าไปดูใน YouTube เข้ามา ถือว่าทำตลาดได้ถูกมากครับรถไม่ถึงสามล้านเป็นรุ่นสองร้อยครับแต่เจ้า เอส เค หรือว่าเจ้าโกเบลโก้ครับเนาะตัวร้อยสี่สิบ ตัวร้อยสี่สิบรุ่นท็อปนะครับสามล้านกว่าบาทครับถือว่าแพงกว่า รุ่นสองร้อยเสียด้วยซ้ำครับ เนี่ยธุรกิจ รถแมคโครผมก็ไม่ใช่ว่าเก่งหรือว่าเป็นกันมาตรงไหนครับเราก็เรียนรู้ไปด้วยกันนี่แหละครับ ที่จริงถ้ามีงานเนี่ยมีคนขับที่เก่งๆมีหน้างานที่พอได้ตังค์ว่าน่าทำได้เนาะ ก็พอได้ทำได้มีงานทำไปครับผมพอได้เลี้ยงชีพไปนะครับ คนขับได้ตังค์ เจ้าของก็พอส่งงวดหน่อยก็พอเหลือเนาะ สุดท้ายก็ พอส่งงวดเสร็จก็ขายรถครับได้ตอนนั้นแหละครับมากินมาใช้มาเก็บครับ คนเราถ้าทำไม่กินไม่ใช้นี่ถือว่าไม่มีที่เก็บครับ มีเงินเป็นยุ้งเป็นฉางครับผมมันทำแล้วต้องใช้ฮะ มีค่าใช้จ่ายกันทุกคนเนาะ น้องๆที่ว่าสู้ๆกันก็เพื่อครอบครัวตัวเองทั้งนั้นฮะทำมาก็ทีมงานพวกเราก็ สู้กันทุกคนครับตั้งแต่ ทีมเคลื่อนย้ายทีมช่างบริการทีม ส่งน้ำมันเนาะ ทีมดูแลกัน ทุกทีมก็ประสานงานช่วยกันทุกทีมครับ แต่ผมถูกใจนะถูกใจเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับถูกใจเหลือเกิน เพราะเรามองว่า มันมีประสิทธิภาพมากๆในการทำงานครับเนี่ย และเป็นรถใหม่เนาะ แต่รถเก่าที่ผมไปดูมารถเก่าก็ล้าน ต้นๆเนี้ยล้านสองล้านรถนอกล้านสองล้านสามหรือว่า พวกนี้ถ้าอย่างผมนี่ไม่เก่งเรื่องของการดูแลซ่อมบำรุงไม่มีทีมเพราะเราไม่ได้ทำงานหน้าเดียวเราทำงานหลายอย่างกันเนาะ ถ้าบางท่านนี่ท่านทำงานหน้าเดียวท่านอยู่กับแมคโครตลอดอยู่กับรถตลอด อยู่กับหน้างานตลอดเนี่ยสามารถที่จะดูแล control เรื่องของการดูแลเรื่องซ่อมบำรุงได้แล้วก็จะไม่ไม่มีปัญหาครับ แต่ของผมนี่คือ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์นี่คือ โอ้งานงานหลายอย่างเหลือเกินครับ วิ่งแค่ส่งน้ำมันก็ยังลำบากเลยครับผมนับภาษาอะไรต้องมาซ่อมบำรุงครับเนาะ แต่ถ้าเป็นไปได้งานดีๆ งานเยอะๆงานด่วนๆเพราะว่าเล่นรถใหม่นี่จบครับเล่นรถใหม่นี่จบแน่นอนเนาะ เล่นรถใหม่นี่ เรามีโอกาสได้เงินนะฮะได้เงินได้งาน เนาะได้ประสบการณ์ครับ ถ้ามีงานสัก สามสี่ ปีนี่คือ ส่งงวดเสร็จก็ขายได้สักล้านกว่าบาทก็โอเคอะ เพราะว่าถ้าใช้ดีๆสี่ปีสี่ปีก็หมด พี เอ็ม พอดี หมดการดูแลเรื่องของนั้นหมดประกันพอดีเราก็จะได้ รถขายได้ประมาณล้าน สี่ล้านห้าเพราะว่าโอเคมากๆครับล้านสี่ล้านห้าถ้าเราขายได้ตอนนั้นเราก็เหลือกันเนาะ มันไม่มีอะไรกำไรมากมายหรอกครับทุกสิ่งทุกอย่างครับเนาะลงทุนล้านก็ได้ล้านครับลงทุนร้อยก็ได้สิบได้ห้านะครับได้บาทนะครับเนาะ ไม่มีว่าลงทุน กันร้อยบาทได้ร้อยบาทมันเป็นไปไม่ได้ครับผมเนาะเราลงทุนใหญ่ ก็ได้เยอะแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็เยอะครับ งานแบบนี้ครับพวกเราบางทีก็ไม่ถนัดบางคนเขานั่งอยู่ในบ้านค้าขายออนไลน์ก็ได้ตังค์ก็เป็นพรสวรรค์ของเขาไปครับเนาะ เป็นความโชคดีเป็นพรสวรรค์ของเราไปพวกเราไม่เหมือนกันครับ ทำไมคนเราถึงถึงจะเหมือนกันได้ครับบางคนยังทำไร่ทำนารู้ว่าขาดทุนยังสู้ครับเนาะเหมือนพวกเราครับรถขุดโคกหนองนาบางทีก็ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ต้องสู้อดทนกันไปเรื่อยๆฮะ อดทนกันไปครับบางทีอาชีพพวกเราไม่เหมือนกันเนาะ อาชีพของคนเรา ไม่ไม่เหมือนกัน ลงทุนซื้อรถสี่ห้าล้านมาขุดโคกหนองนากว่าจะได้คืนบางคนก็มองมุมเนี้ย ก็ขึ้นอยู่กับกับกับห้างหรือว่าขึ้นอยู่กับการหางานนะบางท่านนี่ก็เอาไปขุดดินขายหรือว่า ขุดดินขายตามหมู่บ้านมันก็ไม่ใช่ว่าจะคุ้มเร็วเนาะ บางทีก็หากินไปเรื่อยๆของเขานะไม่ซีเรียส แต่พวกเราทำงานหลวงก็เนี่ย เจองานหลวงนี่ก็ตายครับเนาะเงินไม่ออกครับแต่เร่งให้ขุดครับผม ตังค์ไม่ออกครับผมตังค์กว่าจะออกเลยโอ้โห น้ำตาจะเล็ดครับแต่เร่งให้ขุดครับเราต้องเร่งว่ามีสัญญาค้างครับ นี่ฮะ สู้กันไปครับผมบ่นไปด้วยขุดไปด้วยครับ อยากได้ตังค์ด้วยแต่บ่นครับผมนะบ่นไปก็ไม่ว่ากันครับ พี่ๆพัฒนากรพัฒนาการที่เข้ามาดูก็เราบ่นก็ ไม่ว่ากันครับคนเราต้องบ่นมั่งครับ ถ้าไม่บ่นก็เรียกว่าโง่ครับเขาก็เรียกว่าเราโง่เราต้องบ่นฮะ บ่นไม่ผิดครับ มนุษย์ทุกคนครับเนาะมันต้องมี ความอยากได้อยากดีทุกคนกันเนาะ บางครั้งพวกเราหน้างานไม่เหมือนกันบางคนทำงานในห้องแอร์ได้เงินเดือนเป็นล้าน แต่บางคนต้องมาอยู่กลางแดดถึงจะได้เงินเงี้ย เพราะว่าความสามารถต่างกันครับอย่างผมนี่ ถ้าไม่ออกแรงไม่ได้ตังค์ครับผม เพราะว่าเราไม่มีทักษะด้านการค้าขายออนไลน์หรือค้าขายในห้องทำธุรกิจง่ายๆเนาะ ธุรกิจของเรามีแต่หินหินกินยากๆครับ ต้องใช้แรงใช้กำลังใช้ความสามารถครับเนาะอย่างเช่นการขุดโคกหนองนาเราต้องไปดูหน้าแปลงเดินลุย โอ้โหสั่งคงสั่งข้าวครับ วัดปลงวัดแปลงไม่กว่าจะได้กินครับไม่ใช่ว่า หมูหมูเนิบเนิบนะครับผมงานแต่ละชิ้นที่ออกมา ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ ครับ การทำงานของพวกเราไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ ไม่ใช่ว่า จะได้กินง่าย ๆ เลยครับ งานโคกหนองนาโมเดลเนี่ย เราไปทั่วทิศทั่วแดนกันเนาะมีอะไรก็พูดไปใส่คลิปไปครับเผื่อท่านใดที่ชื่นชอบชื่นชมก็เข้ามาคอมเมนต์ครับ ตรงไหนให้คำแนะนำทีมงานพวกเราได้ก็ยินดีมากๆครับผมเนาะไม่ว่ากันครับคอมเมนต์ได้ครับแต่อย่าด่าครับผม <laughs> เพราะว่าอารมณ์ร้อนเหมือนกันครับผมเนาะอย่าด่าครับ คอมเมนต์ได้แต่อย่าด่าแรงครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกับทีมงานเสี่ยสุรัตน์กุลบุรีรัมย์ครับนั่งในร่มครับ พูดไปเรื่อยเปื่อยครับ ว่าจะไม่คุยก็อดไม่ได้ครับพูดไปแล้วเนาะ ก็เข้ามาแล้วครับ เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราสัก คนละไลค์คนละแชร์ครับเนาะกดถูกใจให้พวกเรามีความสุขครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ